ครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับผมมื้อนี้นะครับในช่องครูเที่ยง and ครูอ้อน Channel นะครับ หลังจากที่ไม่ได้ ไลฟ์นะครับไลฟ์หลายมือนะครับเนาะมื้อนี้กลับมาพ้อนะครับตามคำเรียกร้องนะครับที่ หลายๆท่านนะครับที่ FC นะครับเพื่อนได้เขามาคอมเมนต์นะครับขอบอกว่า ให้สอนนะครับลายลมพัดพร้าวนะครับผมที่ครูเที่ยงได้เล่นนะครับในคลิป ประมาณ อาทิตย์หนึ่งมั้งครับอาทิตย์ที่แล้วนะครับผม นะครับเล่นอันนั้นคลิปนั้นที่เป็นการบรรเลงนะครับ เพิ่นก็เลยบอกว่าให้เฮ็ดคลิปสอนแน่นะครับผม คลิปนี้ก็ตามคำขอนะครับผม ท่านที่เข้ามาแล้วนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามให้นำแน่นะครับผมหลายๆท่านนะครับผมที่เข้ามารับชมนะครับฝากกดติดตามนำนะครับ เพราะว่าหลายๆท่านก็เพิ่นเขามารับชมเนาะแต่ว่าบ่ทันได้กดติดตามนะครับผมอันนี้ก็ ฝากนำแน่เนาะครับเนาะ สำหรับลายลมพัดพร้าวนะครับก็เป็นลายที่เขาเรียกว่าลายบรรเลงนะครับหรือว่าลาย ถ้าเป็นลายประกอบการแสดงก็เป็นภูไทเรณูนะครับผมลายนี้นะครับที่ ท่านได้รับฟังไปเนาะเดี๋ยวจะเล่นให้ฟังนะครับแบบบ่ต้องมีดนตรีประกอบเนาะ ฟังอยู่ไสแน่เนาะครับ สวัสดีครับผมขวัญไทย <laughs> นะครับลูกศิษย์ลูกหานะครับเขามาเบิ้งนะครับผม นะครับขอบใจลูกศิษย์ด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการสอนนะครับผม คลิปนี้นะครับครูเที่ยงได้เฮ็ดคลิปสอนพิณไปแล้วนะครับทำคลิปสอนพิณไปแล้วนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับหลายๆคนนะครับหลายๆท่านนะครับที่เข้ามานะครับเข้ามาสนใจนะครับการเล่นคีย์บอร์ดนะครับไม่ว่าจะเป็นภาคกลางนะครับผม อยู่ภาคเหนือก็มีนะครับตอนนี้นะครับที่มาเรียนกับครูเที่ยงนะครับมาสมัครเรียนออนไลน์นะครับอยู่ที่เชียงใหม่ก็มีนะครับก็ต้องอันนี้ขอชื่นชมนะครับหลายๆท่านก็สนใจนะครับในดนตรีอีสานนะครับผม ในดนตรีก็ดนตรีอีสานดนตรีสากลแต่ว่าเล่นในสไตล์อีสานนะครับเล่นในสไตล์เขาเรียกว่าสไตล์ เป็นสไตล์ลายบรรเลงนะครับลายบรรเลงหรือว่าลายหมอลำเป็นต้นนะครับผม สวัสดีครับคุณดอนชัยแสงนะครับผมสวัสดีครับคุณครูสวัสดีครับนะครับทักทายกันได้นะครับผมอยู่ที่ไหน รับฟังอยู่ไหนกันบ้างนะครับ <laughs> เหมือนนี้นะครับหลังจากที่ อาบน้ำอาบท่านะครับผมกินข้าวเนาะกินข้าวเย็นเสร็จแล้วนะครับก็ มาพูดคุยกันได้นะครับสำหรับท่านไหนที่อยากให้สอนลายอะไรนะครับอันนี้ก็ มาตามคำขอนะครับลายลมพัดพร้าวนะครับ ลายลมพัดพร้าวนะครับจังหวะก็เอาช้าๆเนาะ เอาซ่าๆนะครับอันนี้ก็อาจจะเว้าไทยแน่เว้าอีสานน้ำแน่นะครับปนกันไปนะครับเพราะว่า ท่านผู้ชมก็อยู่หลายๆที่นะครับก็กลัวว่าบางท่านอาจจะฟังไม่เข้าใจนะครับถ้าเกิดเว้าภาษาอีสานอย่างเดียวเนาะ นะครับหรือแต่ว่า ให้ปนๆกันไปเนาะครับเนาะคงสิบวาอย่างกันนะครับผมท่านใดไม่เข้าใจก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับ อันนี้จะมีคอร์ดให้นะครับนี่นะครับเห็นไหมครับด้านข้างครูเที่ยงนี่จะมีคอร์ดให้ด้วยนะครับ ลายเพลงนี้นะครับโน้ตนี่จะเยอะสักหน่อยนะครับโน้ตอาจจะเยอะสักหน่อยเพราะว่าเป็นลายบรรเลงนะครับ ถ้าท่านใดที่ยังไม่คล่องเรื่องโน้ตก็อาจจะท่องโน้ตก่อนนะครับท่องโน้ตอาจจะเล่นมือขวาก่อนนะครับสำหรับท่านที่ ยังไม่คล่องมือซ้ายก็เอามือขวาให้ได้ก่อนนะครับผม เดี๋ยวจะพาเล่นนะครับเอาทีละตัวนะครับทีละบรรทัดไปเนาะ เพลงลายนี้นะครับลายลมพัดพร้าวจะเป็นจังหวะ 2-4 นะครับผม 2-4 ก็คือ ตึง ตึง จะเป็นตึงดึงที่ตึงตึงที่ตึงตึงที่ตึงตึงตึง ตึงตึงนะครับปกติเพลงส่วนมากจะเป็น 4-4 นะครับจะเป็น 1 2 3 4 1 2 3 4 นะครับแต่เพลงนี้จะเป็น 1 2 1 2 นะครับสังเกตคอร์ดนะครับการเปลี่ยนคอร์ดจะเปลี่ยนทุก2ห้องนะครับปกติสังเกตเพลงที่ผ่านๆมานะครับ ครูเที่ยงนะครับจะ 4 จังหวะนะครับถึงจะเปลี่ยนห้องถึงจะเปลี่ยนคอร์ดอีกครั้งหนึ่งนะครับ4ห้องเปลี่ยนคอร์ดครั้งหนึ่งนะครับ นี่เล่นแบบพิณได้ไหมครับครูได้ครับได้ครับ ลายนี้ครูเที่ยงสอนพิณไปแล้วนะครับท่านไหนที่สนใจจะเล่นพิณนะครับก็กลับไปดูในคลิปก่อนๆนะครับจะมีสอนพิณนะครับลายลมพัดพร้าวนะครับมีแล้วนะครับ อันนี้นี่มาสอนคีย์บอร์ดนะครับเพราะว่า มีหลายท่านขอมานะครับผม สวัสดีครับผมสวัสดีคุณ ไฮเวย์สมายนะครับ ฟังอยู่ที่ไหนกันบ้างนะครับผม ครับเอาท่อนแรกนะครับเราจะวาง position นิ้วนะครับเล่นอยู่ในคีย์ A minor เนาะคีย์ A minor ครับผมคีย์ A minor นะครับ เพื่อให้ง่ายต่อการนำมาลงก็คือนิ้วโป้งอยู่ที่ลานะครับนิ้วโป้นิ้วชี้อยู่ที่โดนะครับเว้นตัวทีไว้นะครับนิ้วกลางที่เรแล้วก็นิ้วนางที่มีนะครับ จะอยู่ในรูปนี้นะครับ ลาโดเรมีนะครับอันนี้คือการวางนิ้วนะครับโดโดมีเรนะครับเอาบรรทัดท่อนขึ้นนะครับมันจะเป็นท่อนขึ้นนะ ท่อนขึ้นนะครับ โด มีเรโดเรมีนะครับโด มีเรโดเรมีนะครับโดก็จะเป็นคอร์ด C นะครับลงพร้อมโดเลยนะครับ โด มีเรโดเรมีนะครับโดเรมีก็ A minor นะครับ เอาใหม่นะครับท่อนขึ้นนะครับ โด มีเลโดเรมีนะครับลาซอนซอนลามี A minor นะครับตัวนี้ก็ A minor ก็ค้างไว้เลยนะครับลาซอนซอนลามี ลาซอนซอนทีลาลาเลทีนะครับ ดูเห็นไหมเดี๋ยวนะปรับกล้องนิดนึงครับเพราะว่าไปทางซ้ายไปทางขวานะครับ มือเดี๋ยวเสียงทีเสียงเลหายนะครับ ขออนุญาตปรับกล้องนิดนึงนะครับเพราะว่า ลายนี้จะใช้เสียงสูงด้วยนะครับเสียงสูงนิดนึงนะครับ ตืด นะครับ โอเคนะครับ เสียงเลนะครับก็จะมีเสียงเลมาด้วย เห็นไหมครับ ตืดนะครับเดี๋ยวปรับกล้องนิดนึงครับผม <laughs> แบบเรียวๆนะครับ เรามากันแบบเรียวๆเลยนะครับ โอเคนะครับ มือซ้ายไม่เห็นคอร์ดได้ป่ะนี่ <laughs> โอเคนะครับให้อยู่ประมาณนี้นะ เอาใหม่นะครับท่อนแรกนะครับท่อนขึ้นนะครับโด มีเลโดเรมี A minor ลาซอนนะครับพอ โดเรมีนะครับนิ้วโป้งมาอยู่ที่มีนะครับ ลาซอนนะนิ้วกลางลาซอนซอนลามี คุณ ติดตามครับอาจารย์โอ้ขอบคุณมากครับคุณอะไรน้อนี่นะครับ อ่านว่า รองดิงหรือเปล่าครับถ้าอ่านผิดขออภัยด้วยนะครับผม นะครับติดตามอยู่ครับอาจารย์คุณไฮเวย์สวัสดีครับผมขอบคุณมากครับ นะครับ พอใส่แล้วนอกวันนี้เอาไหมนะครับโด มีเลโดเรมีลาซอนซอนลามี ลาซอนซอนทีลานะครับ อันนี้ก็อาจจะเปลี่ยนคอร์ดก็ได้แล้วแต่นะครับลาซอนซอนลามีนี่ลงคอร์ด C ก็ได้นะครับลาซอนซอนทีลานะครับบรรทัดที่หนึ่งนะครับ เลทีทีเลลานะครับเลทีเลทีทีเลลา สังเกตถ้าลงลาเนี่ยเราจะลง A minor นะครับคอร์ด A minor นะครับแต่ถ้าลงมีเนี่ยบางตัวก็เป็น A minor ไปเลยนะครับเราไม่ต้องไป อะไรซับซ้อนมากก็ได้นะครับแต่ถ้าบางคนถ้าลงมีนะครับ ลงคอร์ด C ก็ได้นะครับลงคอร์ด C ก็ได้อันนี้เป็นคำถามนะครับหลายคนก็ถามมาว่า ทำไมลงคอร์ด ลงเสียงมีนะครับเป็นยังคือจังต้องลงคอร์ด C นะครับคือบนลง E minor นะครับ คำว่าถ้าเป็นคอร์ด minor เนาะถ้าคือคอร์ด minor เนี่ยเสียงมันก็จะค่อนข้างจะอึมครึมนิดนึงนะครับ ถ้าเป็น major เนี่ยมันจะสว่างนะครับในความรู้สึกเนาะ นี่คือ minor นะครับ นี่คือ minor E minor นะครับแต่ถ้าเป็น major มันจะเกิดความรู้สึกที่ต่างกันนะครับระหว่าง เรื่องคอร์ด C ก็ได้บางคนเสียงมีทำไมไม่ลง E minor นะครับบางคนจะลง E minor ก็ได้นะครับไม่มีผิดนะครับอันนี้คือวิธีการ เป็นแนวคิดนะครับเป็นวิธีการของครูเที่ยงนะครับ ลง C ก็ได้นะครับลง หรือไม่เปลี่ยนก็ได้ A minor เลยก็ได้นะครับก็ได้เหมือนกันนะครับ ถ้าเป็นเสียงมีนะครับมีเนี่ยลง C ก็ได้ลง A minor ก็ได้นะครับ เอาใหม่นะครับ โด มีเลโดเลมี ลาซอนซอนลามี ลาซอนซอนทีลาเลที เลเลนิ้วก้อยนะครับเลทีทีเลลาลาทีลาทีลาที่ซอน ที่ซอนจะเป็นคอร์ด G นะครับเห็นไหมครับคอร์ด G นะครับ ซอน นะครับอันนี้คือบรรทัดที่1นะครับจบบรรทัดที่1จะลงคอร์ด G นะครับ ลาซอน ซอนซอนลาซอนลาซอนลาโด นะครับ คุณอ๋อพี่ชาญ เสียงนี้คือเสียงเอา โหวดนะครับเอาแพนฟุตกับไซโลโฟนผสมกัน นะครับเอาแพนฟุตกับไซโลโฟนผสมกันมันจะได้เสียงเหมือนกับโหวดกับโปงลางรวมกันนะครับ แต่ถ้าเป็น รวมกันอีกแบบนึงเนี่ยจะได้3เสียงก็คือ เอา ถ้าอยู่ในโปรแกรมนะครับถ้าอยู่ในโปรแกรมเนี่ยครูเที่ยงเอามาร่วมกัน4เสียงนะครับ มารวมกัน4เสียงนะครับก็คือเสียง พิณนะครับเอาเสียงกีตาร์เป็นเสียงพิณเนาะ เสียงแคนเอาบัสซูนนะครับ เอาบัสซูนแล้วก็เสียงโหวตแพนฟุตแล้วก็โปงลางไซโลโฟนครบ4เสียงเลย นะครับถ้าอยู่ในโปรแกรมที่ครูเที่ยงเล่นนะครับอันนั้นจะเป็นใส่โปรแกรมมันจะได้ มันดีซอนได้4เสียงนะครับแต่ว่าคีย์บอร์ดตัวนี้มันเป็นตัวนี้ใส่ยามาฮ่านะครับ S650 นี่มันจะได้แค่2เสียงนะครับมันจะซ้อน มันจะได้แค่ dual นะครับ dual ก็คือ2เสียงนะครับแพนฟุตกับโปงลางนะครับไม่ได้เกิด เห็นไหมครับ เพลงลายลมพัดพร้าวครับอันนี้มันไม่ใช่เพลงครับผมมันเป็นลายเนาะเป็นลายอีสานนะครับเป็นลายบรรเลงของอีสานนะครับ ลาซอนซอนลามีลาซอนซอนทีลาลา ลาทีลาทีลาที่ซอนที่ซอนลงคอร์ด G นะครับทีนี้บรรทัดที่2ซอนลาซอนลาซอนลาโด ดูนิ้ว ครูเที่ยงด้วยนะครับซอนลาซอนลาซอนลาโดนะครับนิ้วโป้งนะครับโดโดลงคอร์ด C นะครับ โดโดเลซอนเลมีซอนมี A minor ลาซอนลาซอนลาโด C เหมือนเดิม โดโดเลซอนเลมีซอนมี นะครับอันนี้บรรทัดที่2นะครับ ต่อไปลามีลามี A minor เหมือนเดิมลามีลามีก็คือนิ้วโป้งกับนิ้วนางนะครับบรรทัดที่3นะครับ บรรทัดที่3ลามีลามีลาซอนมีลาซอนมี A minor มีซอนมี นี่สังเกตพอถ้าจะเล่นเสียงสูงปั๊บเนี่ยครูเที่ยงจะเอานิ้วโป้งมาไว้ที่เสียงมีเห็นป่ะครับนี่เห็นป่ะครับการเปลี่ยน position นิ้วนะครับเอาใหม่นะครับบรรทัดที่3ลามีลามีลาซอนมีลาซอนมีมีซอนมีเลมีซอนมีลามีซอนมีเลมีซอนมี อันนี้นิ้วโป้งอยู่ที่มีตลอดนะครับเอาใหม่บรรทัดที่3ใหม่ครับ ลามีลามีลาซอนมีลาซอนมีมีซอนมีเลมีซอนมีลามีซอนมีเลมีซอนมี นะครับอันนี้บรรทัดที่3นะครับบรรทัดที่4มีซอนมีเลมีซอนมีลามีซอนโดเลซอนเลมีบรรทัดที่3ใหม่ครับ มีซอนมีเลมีซอนมีลาลาตัวนี้นะครับลามีซอน โดนิ้วโป้งโดเลซอนเลมี เอาใหม่นะครับ บรรทัดที่4นะครับห้อง1ถึงห้อง4นะครับมีซอนมีเลมีซอนมี มีซอนมีเลมีซอนมีมีซอนโดเลซอนเลมีแบบนี้ก็ได้นะครับมีซอนมีเลมีซอนมีมีซอนโดเลซอนเลมีลาโดลาโดเลลาโดลาโดเลก็ D minor ครับลาโดลาโดเลลงเล D minor นะครับ ลาโดลาโดเล โดลามีโดเล D minor นะครับมีซอนลาซอนมีซอนเล โดลามีโดเล มีซอนโดลามีซอนโดลาซอนมีซอนเลนะครับ มี มีซอนลาซอนมีซอนเล โดลามีโดเลมีซอนโดลาซอนมีซอนเล เห็นไหมครับอันนี้บรรทัดสุดท้ายนะครับแล้วก็โดลาโดเลมีก็จะมา A minor เหมือนเดิม นะครับ สอนลายพิณ improvise ในคีย์บอร์ด ได้บ่อาจารย์ สอนลายพิณ improvise อ๋อตัวนี้มันสิยากอยู่จักหน่อยครับผม <laughs> สอนลายพิณ improvise เนาะ นะครับเดี๋ยวเอา อาจสิเฮ็ดนะครับในอนาคตอยู่นะครับ เอาไหมนะครับบรรทัดสุดท้ายนะครับ เอาบรรทัดที่4มานะครับมีซอนมีเลมีซอนมีมีซอนโดเลซอนเลมีลาโดลาโดเล โดลามีโดเลบรรทัดสุดท้ายมีซอนลาซอนมีซอนเล โดลามีโดเลซอนโดลาซอนมีซอนเล D minor ต่อแล้วนะครับโดลาโดเลมีกลับไปที่แรกลาซอนซอนลามี ลาซอนซอน ลาที่ลาที่ลาจี ซอนลาซอนลาซอนลาโดโดเลซอนเลมีซอนมี ซอนลาซอนลาโดโดเลซอนเลมีซอนมีบรรทัดที่3ลามีลามีลาซอนมี มีซอนมีเลมีซอนมีมีซอนโด เอาใหม่ลามีลามีลาซอนมีลาซอนมีมีซอนมีเลมี ซอนมี ลาโดลาโดเล โดลามีโดเลมี โดลามีโดเลมีซอนโดลาซอนมีซอนเล นะครับ แล้วก็โดลาโดเลมีก็จะวนกลับไปที่เดิมนะครับโดลาโดเลมีลาซอนซอนลามีก็จะกระวนกลับไปนะครับท่อนบรรเลงนะครับ ซอนซอนที่ลา ซอนลาซอนลาซอนลาโดโดเลซอนเลมีซอนมี ท่อนจบเนี่ยเราเข้าที่จบบรรทัดที่3นะครับลามีเลซอนเลมีลาโดลามีซอนเลโดเลมีซอน นะครับคือ ท่อนจบเนี่ยนะครับจะเล่นท่อนลามีลามีนะครับถ้าเราจะจบเราก็ลามีเลซอนเลมีลาโดเลยนะครับไม่ต้องไปลามีลามีนะครับ ลายนี้นะครับลายนี้บ่ได้จบท่อนสุดท้ายนะครับคือไม่ได้จบที่บรรทัดสุดท้ายนะครับจะจบที่บรรทัดที่2นะครับบรรทัดที่2ลาซอนซอนลามีลาซอนซอนที่ลานะครับ ท่อนจบลามีเลซอนเลมีลาโดลามีซอนเลโดเลมีซอน นี่คือท่อนจบนะครับคือท่อนจบนะครับเดี๋ยวจะลองเล่นเนาะ นะครับจะลองเล่นดูนะครับท่านไหนที่ไม่ทันก็ ลองกอกลับไปดูใหม่นะครับทีละบรรทัดก็ได้นะครับผมเพราะว่าไม่งั้นมันก็จะ นานนะครับ อันนี้ใช้จังหวะ2 4นะครับ1 2 1 2 1 2นะครับ เป็นจังหวะลำซิ่งนะครับเอามาลดความเร็วลงนะครับ บรรทัดที่2บรรทัดที่3ลามีลามีลาซอนมีลาซอนมีมีซอนมีเลมีซอนมี บรรทัดที่4 D minor บรรทัดที่5นะครับ เริ่มใหม่ บรรทัดที่2บรรทัดที่3 คอร์ดสี่ D minor กลับต้นครับ จบนะครับ นะครับอันนี้คือ คร่าวๆนะครับผมคร่าวๆสำหรับการเล่นนะครับลายลมพัดพร้าวนะครับ ผู้ใดเล่นบ่ทันได้นะครับอาจสิบ่ทันคล่องกันลดความเร็วลงนะครับลด tempo ลงนะครับลด tempo เล่นช้าๆนะครับวิธีการฝึกก็คือเล่นจากช้าๆก่อนนะครับเครื่องดนตรีทุกชิ้นนะครับ กับวิธีการฝึกคือฝึกจากช้าๆไปหาเร็วนะครับอย่าเพิ่มเล่นเร็วนะครับอย่าเพิ่งเล่นเร็วนะครับเล่นช้าๆก่อนนะครับผมโอ้สวัสดีนะครับทุกๆท่านนะครับเมื่อกี้ไม่ได้อ่านคอมเมนต์นะครับผม เสียงชัดเจนนะครับเสียงชัดเจนเสียงชัดเจนเนาะ วันนี้เสียงชัดเจนไหมครับเสียงชัดเจนเนาะ นะครับที่ผ่านมานี่บางวันอาจจะเสียง <laughs> พูดเบานะครับเสียงพูดเบาบ้างนะครับเสียง ดนตรีเบาบ้างนะครับดนตรีดังดนตรีเบาบ้างนะครับวันนี้อาจจะ ไม่มีท่านไหนบอกว่าเสียงเบาก็น่าจะพอดีนะครับ มีท่านไหนที่มีข้อสงสัยอะไรไหมครับผม <laughs> ถ้าสงสัยนี่สามารถสอบถามในไลฟ์ได้เลยนะครับในไลฟ์ได้เลยนะครับเพราะว่ากสิเดตตอบคำถามเนาะ ฝากกดติดตามนะครับกดแชร์กดไลค์ด้วยนะครับผม สำหรับท่านที่สนใจนะครับเรียนคีย์บอร์ดออนไลน์นะครับก็ ตอนนี้นะครับ ก็ยังพอมีนะครับพอมีเวลานะครับที่ สามารถที่จะลงได้นะครับเพราะว่าตอนนี้หลายๆท่านก็ เรียนนะครับเรียนแล้วก็ฝึกซ้อมนะครับโอ้ส่งการบ้านมานะครับหลายๆท่านก็ส่งการบ้านส่งเข้ามาให้ดูว่า อาจารย์ผมเรียนผ่านไปแล้วไปฝึกแล้วนะครับเป็นยังไงบ้างนะครับโอ้แต่ละท่านเนี่ยครับพัฒนาการสุดยอดมากๆนะครับขอเสียง ขอปรบมือให้เลยนะครับผมปรบมือให้เลยเนาะหลายๆคนนะครับเป็นฝึกนะครับตั้งใจฝึกนะครับเป็นการเรียนออนไลน์นะครับแบบ ตัวต่อตัวนะครับ ในผ่านแอปพลิเคชัน LINE นะครับผม ผ่านแอปพลิเคชัน LINE เนาะสำหรับหรือท่านที่สนใจคีย์บอร์ดนะครับคีย์บอร์ด pastel นะครับสยามคีย์นะครับตอนนี้ นะครับ สินค้าจะมาประมาณที่20 กว่าๆนะครับหลายๆท่านที่จองไว้นะครับก็อดใจรอสักครู่นะครับ ฟังก์ชันในการ สำหรับคนที่ ซื้อกับครูเที่ยงนะครับก็จะมีการให้ลงโปรแกรมนะครับ สอนลงโปรแกรม One Man Band นะครับให้ไปใช้นะครับ ในการแซมเสียงแต่ว่าใช้ร่วมกับคอมพิวเตอร์นะครับใช้ได้ด้วยกันนะครับ นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับการสอนคีย์บอร์ดนะครับลายลมพัดพร้าวนะครับตามคำขอนะครับ คงจะจบไปเพียงแค่นี้นะครับผมท่านไหนมีข้อสงสัยนะครับมีข้อสงสัย อะไรนะครับหรือว่าอยากให้สอนเพลงอะไรนะครับสอนลายอะไรก็ คอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับผมคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับเดี๋ยวครูเที่ยงว่างๆอาจจะมาไลฟ์สดนะครับไลฟ์สดสอนแบบนี้นะครับผมเป็นการเว้า เป็นการคุยกันนะครับมีข้อสงสัยก็ถามได้เลยนะครับในการจับคอร์ดนะครับการจับคอร์ด ลายนี้ใช้อยู่ประมาณ4คอร์ดนะครับคอร์ด A minor นะคีย์ A minor นะครับอยู่ในคีย์ A minor นะครับก็จะมีลาโดมีนะครับ คอร์ด C นะครับโดมีซอนนะครับก็เป็นอันนี้ก็จับในรูปของพลิกกลับนะครับซอนโดมีนะครับย้ายนิ้วก้อยออกไป1ตัวเป็นซอนโดมีทันทีนะครับเป็นคอร์ด C นะครับ คอร์ดที่3ก็คือคอร์ด D minor นะครับก็นิ้วก้อยอยู่ A เหมือนเดิมนะครับแล้วนิ้วโป้งกับนิ้วชี้เลื่อนมานะครับก็เป็น เลฟาลาแต่อันนี้เราจับในรูปพลิกกลับก็จะเป็นลาเลฟานะครับก็เป็น A minor ก็เป็น D minor เหมือนกัน นะครับผมแต่คอร์ด G ก็คือย้ายมา ซอนทีเลนะครับผมอยู่ 4 คอร์ดนะครับ ลายนี้เล่นอยู่ 4 คอร์ดนะครับอยู่ในคีย์ A minor นะครับผมคีย์ A minor เนาะ ครับผมถ้าไม่มีอะไรนะครับไม่มีท่านไหนมีข้อสงสัยก็ จะจบไลฟ์เพียงแค่นี้นะครับผมพบกันใหม่นะครับพบกันใหม่ใน คลิปต่อไปนะครับหรือว่าไลฟ์ต่อไปนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมฝากกดติดตามเนาะสำหรับท่านที่ไม่ได้กดติดตามนะครับผมวันนี้ครบ 6,000 sub พอดีนะครับครบ 6,000 ผู้ติดตามนะครับขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับเป็นกำลังใจเนาะให้ครับ การทำคลิปนะครับสอนดนตรีนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่านะครับขอลานะครับขอกล่าวว่าสวัสดีครับ